Blokus ไป อันนี้ของพี่โบ อันนี้ของพี่บอล เล่นคนละสองสี
จัดไป
พี่โบก่อนใช่ปะ อ่ะ
แล้วก็ตาสีเขียวไปเลยเนาะ
เอาเธอก็ได้ติดกันเลยดิต้องมาสลับไปไม่งงสลับไปสลับมาได้
แต่มันงงไหมล่ะเธอคิดเอาเลย ไม่มีปัญหา
เออไม่ต้องสลับครับ ก็คือเรียง นี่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  อ่ะ เฮ้ย เราต้องจับตาดูเธอให้ดีๆ เดี๋ยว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  ยังไงดีนะอ่ะโอเค นะ เขาเริ่มจะมารุกล้ำอาณาเขตแล้ว โอเค โอ้คุณนา
ไม่เอาไม่ฝืน
เดี๋ยวใจเย็นดิ คนเรามันต้องลองฝืนดูก่อน เนี่ยเห็นปะต้องลองก่อน
ได้ต้องการเล่นแบบนี้ใช่ไหมโอเคตกไปตรงนั้นไม่ต้องต่อแล้ว
เข้าใจร้ายจังเลยอ่ะ
พอดีเลยเนาะ
โอ้โห อันนี้เรียกว่าคุณพี่เข้ามาลุกล้ำคุณน้องนะคะ อันนี้
ก็เห็นอยู่
มือไม้สั่นแล้วเนี่ย
มันคือเกมแห่งสงครามแย่งพื้นที่ เธอจะเปิดศึกอีกแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องทำของเราเนอะเราก็ต้องเล่นไปตามเกมนะเราไม่ได้เปิดศึกกับใคร เฮ้ยคุณนา
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
เธอไม่รักเราแล้วเหรอ
เกมก็คือเกมเนาะ
พี่โบแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้ยพี่โบ สีเหลืองนี่เหมือนไม่มีทางไปละฉันต้องพยายามก่อนฉันต้องพยายามมากกว่านี้พระกนก เอางี้แล้วกัน โอ้พี่บอลแรงอยู่นะ
โอ้โหเล่นในพื้นที่ของตัวเองกันอย่าไปฝืน โอ้โห ลงทั่วไปไปกัน ก็ต้องใช้แล้วล่ะ
นานว่าแล้วพี่บอลเขาต้องมาทางนี้
เฮ้ย ใช่หรอ
ก็นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย
มันถูกต้องเหรอ
น่ะเห็นไหมเธอก็มาทะลวงไส้เราเหมือนเดิมมาแหละ อ่ะ โอ้โหสวยงามนะคุณนะอันนี้ถือว่าเลิศ
ก็ไม่เถียง
อ่ะ โอ้เก่งนะเราอะไม่เบาเลย
ไอยาชิชาถ้าเธอมาเธอคิดว่าเราจะเปิดให้เหรอ โอ้โห เกินไปมาก
อันนี้คือฟลุกอันนี้คือฟลุกเลย
ต้องบีบเธอไว้
อ่ะอันนี้ก็ได้
โอ้โห เกินไปมากไปมาฉันจะแพ้เธอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฉันเหลือเยอะๆอยู่นะโอ้คุณพี่เอาจริงๆคุณพี่ไม่เบาหรอก
เฮ้ย
ไม่ได้เอาได้ อ่ะน้ำเงินแล้วไปแดงแดงไม่ได้แล้วก็ต้องไปอะไรต่อ
เหลือง
ขอลองดูก่อนอ้าว ได้นะ อ่ะเหลืองได้แล้ว
ฉันว่าเกมพลิกแล้วดูสภาพแล้วถ้าเองลงได้เยอะขนาดเนี้ย
เงินลงอันนี้อ่ะน้ำเงินลงชิ้นเดียวอันนี้
ฉันเจออีกแล้ว
เอ้าจริงๆพี่บอลลงได้อีกเยอะเลยนะ
จู่ๆก็เจอ เออฉันไม่ได้มองให้ดีโอ้โห
สีเหลืองเนาะไม่น่าเชื่อเหลืองยังลงได้อีกอ่ะ
อีกไหม
น้ำเงินไม่ได้
น้ำเงินไม่ได้แล้วแดงก็ไม่ได้แล้ว
ต่อไปเป็นเหลือง
โอ้โห
ก็คือสีพี่บอลสองสีสีแดงกับสีเขียวลงไม่ได้แล้วพี่โบก็ลงไม่ได้แล้วทีนี้ก็จะมานับว่าใครเหลือน้อยที่สุด
ซึ่ง
นับบล็อก
ไม่ต้องนับก็ได้
ไม่ต้องนะอันนี้พี่บอลเหลือเท่านี้
เนี่ย
ของพี่บอล
แค่เธอเห็นจำนวนของฉันก็จะเห็นแล้วว่า ฉันเหลือเยอะมาก
ไอ้พี่โบพลิกมาชนะได้ไงเนี่ย
เออทำไมว่าตื่นเต้น
อ่ะสรุป Blokus อันนี้พี่โบชนะจ้า